อยู่กันในเกม Crossfire Legends กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นปืนลูกซองคู่ทั้งเกมกันดีกว่าในคลิปนี้นะก็ผมเริ่มแบบเริ่มชอบเริ่มติดใจสำหรับปืนลูกซองกระบอกนี้แล้วครับก็คือมันยิงได้ดีมากถ้าเกิดแบบเราวิ่งไปยิงอ่ะแบบยิงใกล้ๆนะ บอกเลยว่า นิ่งเลยถ้าเกิดโดนไปทีนึงเนี่ยนะก็สำหรับปืนนี้คือมันสวยแล้วก็ยิงดีด้วยแล้วก็เท่ด้วยนะฮะนั้นก็ไปทำการเล่นในโหมดวางระเบิดกันดีกว่าในคลิปนี้นะก็ไปกันเลยนะ มาตานี้ ทีมเราจะตึงหรือเปล่านะแต่ว่าทีมเราก็นำไป สองหนึ่งแล้วนะ อาจจะโหดก็ได้นะเพื่อนเรานะฮะ <laughs> ขอแบบ โหดๆหน่อยเพื่อนเพราะว่าแต่ละตานี่เจอแต่คนแบบเล่นไม่ได้เรื่องทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหเพื่อนเรานี่โหดอยู่ มีคนอยู่ตรงนี้ปะ มันต้องมีซี่มีเสียงเนี่ยเสียงวิ่งเนี่ย ดักรอดักรอเฮ้ยด้านหลังหรือเปล่า ด้านหลังมาไหมไม่ใช่ หรือว่าใช่วะ <laughs> หรือว่าใช่วะเนี่ย โอ้ยเพื่อนเราตายอุ้ย โอ้โหตายสองตัวเลย ดูทรงแล้วตึงนะฝั่งนั้น แต่ว่าผมจะล้วงยังไงโอ้โหมันเหลือหนึ่งคนนะผมเนี่ย ไม่น่าไหวว่ะสภาพนี้เอาไปหยิบปืนอีกอื โอเคได้หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวตรงนี้ โอเค double kill อีกคนนึงอะ ต้องหามันก่อนอีกคนนึงมาละ โอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้อะ ผมเมื่อกี้คือแบบเกือบไปแล้วนิดเดียวเอง โถ่เว้ย โอเค มา ไปกันต่อฮะไปกันต่อ โอ้โหสองสองแล้วว่ะตึงว่ะมาถึงก็ตึงแล้วเหรอเนี่ย อันนี้คือธรรมดานะโหมดธรรมดานะ แต่ว่าโหมดนี้คือมันก็มีคนแบบจากแรงสูงๆมาเล่นนั่นแหละ นี่ตายไปหนึ่งตัวดิ อีกคนนึงเมื่อกี้เห็น เห็นแวบๆนะ <laughs> ชอบไปเก็บปืนเองว่ะ เฮ้ย โอ้ยอีกหนึ่งคนแล้วอีกหนึ่งคนไปบีเลยเพื่อนไปบีเลยมันมีแค่หนึ่งคนแล้ว มันต้องดักแน่ๆเลย ระเบิดไฟ ต้องปาเข้าไปในไซต์ฮะ ปาเข้าไปนู่นไงว่าแล้วต้องอยู่มุมนั้น <laughs> ว่าแล้ว ระเบิดแฟลชไป ทะลวงอ้อมหลังอ้อมหลัง มันต้องแบบตุ๋ยตุ๋ยหลังนี่ไง นิ่งเลยเพื่อนไปกู้ระเบิดเร็ว แล้วเข้าโอ้โหนี่ไงเราไปใส่ล้วงอยู่แล้วนะครับลูกซองมันต้องเล่นแบบนี้นะฮะต้องแบบวิ่งเข้าไปเลยเป็นลูกซองอ่ะ โอ้แม่งมันจริงอะปืนนี้โอ้โหอยากได้ถาวรแล้วว่ะอยากได้อะ <laughs> อยากได้ถาวรน่ะมีให้มาขายปะเนี่ยอยากได้มากเลยปืนนี้ แบบขอแบบให้มันสุ่มได้ง่ายๆหน่อยได้หรือเปล่าฮะถ้าเกิดทางทีมงานดูอยู่นะถ้าเกิดมีทีมงานคนไทยดูอยู่ <laughs> อยากจะได้อะมันยิงดีเหลือเกิน ยิงมันมากปืนนี้ชอบเลยรักเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนด้านบนด้านบนด้านบนเสียงโอ้โหยิงมันอุ้ยโอ้โหไม่โดน เฮ้ยสองตัวเลยเฮ้ยเอ้ยมันยังไม่เห็น เอาไปหยิบปืนโอ้เอ้ย โอ้โหมันไปหยิบปืนนั่นเฉยเลย ให้ตายเถอะนะ อืมเล่นแบบ <laughs> เอาปืนหลักออกแบบนี้แหละนะมัน มันท้าทายดีเพื่อนเออสวยเพื่อนสวยนั่นแหละเยี่ยม โอ้ยแม่ง ไปเก็บปืนอะไรมาก็ไม่รู้ว่ะแม่งยิงแม่งกระจอกมากเลย ไปไป ต้องระวังการที่แบบมีศัตรูตายแล้วก็ไปเก็บปืนแล้วว่ะงานนี้ต้องระวังดีๆแล้วฮะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้สไนป์ป่ะน่ะ ตรงนี้มีเดี๋ยวก่อนนะ ไป ขึ้นมาสิไม่มาเหรอเพื่อนไม่มาแล้วก็อ้อมเฮ้ยผมไม่อ้อมมันมาแล้วไงนี่ เอาระเบิด drop ตรงนี้ด้วย เยี่ยม ระเบิดไฟดักไว้ก่อน มาดักตรงนี้ฮะเฮ้ยแต่ว่ามันมาได้สองทางนี่หว่าลืมไป ต้องฟังเสียงเข้าไว้ อีกหนึ่งคนเองเราชิวๆอยู่แล้วฮะชิวๆเกมนี้คือแบบโคตรชิวเลยเพราะว่าเพื่อนเรามันโหดมากเล่นกันโคตรดีเลยฮะเพื่อนเรา ตรงนู้นไงอีกคนหนึ่งอะเรียบร้อย ชนะฮะในเกมนี้ มา ไปกันเลยเพื่อน ทีมเรานำว่ะในแมตช์นี้ เราก็ไปทางเดิมฮะคือจุด A ที่ผมชอบมากเลยตรงนี้จุด A เนี่ยอย่างชอบเลย มาอยู่ไหนพวกนายเดี๋ยวเจอลูกซองคู่วันนี้อย่างแน่นอน เฮ้ยโอ้ยไปไปไปตกใจหมดโอ้มีการปาระเบิดแต่ปาไม่โดนหรอกเพื่อน ทำไมมันปาระเบิดไม่ไม่โดนวะ เมื่อกี้มันปามันระเบิดนะ โอเคเพื่อนเราโหดอยู่ตอนนี้ ลงไปเลยโอ้ยไปกูชอบไปกดโดนระเบิด ทางนี้ฮะขอสับได้ปะเนี่ยฮะสับได้ปะ เฮ้ยไม่ไม่ถึงวะช่างแม่งแล้วกันยิงแม่งเลยไม่ได้ก็ไม่เอาเสียงเกินเรียบร้อยนิ่งไปแล้วคนนี้ โอ้เพื่อนเราแม่ง เอ เค คนนี้โหดนะเนี่ย โอเคมา ไปกันเลยฮะ ไปจุดเดิมดีกว่าเราจะแบบรีบบุกไปแบบ รวดเร็วฉับไวแล้วกัน เราไปแบบสายลูกซองคู่ซิ่งนี่มา โอ้เพื่อนเราเปิดคิวได้อะสวยมากอะเพื่อนเราเปิดคิวได้สวยอะ โอ้นี่ไงหนึ่งตัวเฮ้ยมีสองตัวนี่วะโอ้โหชิบหายแล้วมีสองตัวตรงนี้นึกว่ามีแค่ตัวเดียว โอเคมา เดี๋ยวเจอกันแน่นอนพวกนาย เราจะไปที่เดิมอะ มันจะดักที่เดิมเปล่าวะถ้าเกิดคนเล่นเป็นเขาจะดักผมที่เดิมนะถ้าเกิด ฝั่งนั้นมันตึงอะนะ โอเคขึ้นไปฮึบมาละเรามาที่ตรงนี้ละ มีสองตัวแน่ๆมันชอบเล่นคอยกันเลยพวกนี้ เดี๋ยวดูเชิงก่อน มาทางนี้ปะเนี่ย มาไหมวะ ไม่น่ามาฮะทางนี้เฮ้ยมามันมาโอ้โหมันยิงผมไม่โดนดูเมื่อกี้นี้เกือบแล้วอืมตกใจตรงนี้มีคนแอบเนียนเราเห็นนะเพื่อนเรารู้นะ เรามีแบบ sixth sense sixth sense ว่ามันสัมผัสได้ว่ามีคนตรงนี้ เดี๋ยวไปเฮ้ยใครถือระเบิดปะเนี่ย เอ้าเรียบร้อยฮะได้อยู่ได้อยู่โอ้โหมีการแอบเนียนนะคนนี้แม่ง เหมือนเหมือนเนียนนะเพื่อนโอ้โหเป็นเป็นภาระของทีมมันเนี่ยมาแอบนั่งแอบนะ <laughs> นะมุมตรงนี้ก็คือมันมันโดนยิงได้ง่ายนะเนี่ยถ้าเกิดใครรู้มุมตรงนี้อ่ะ อย่าไปแอบเลยนะ มันรู้เว้ยตรงนี้มุมตรงนี้ โอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหโดนเต็มๆคือร้อยห้าสิบอะแบบจ่อๆอะ โคตรแรงร้อยห้าสิบ damage เลยครับเมื่อกี้เนี้ยอย่างแรงเลย โอเคไปไป มาปะเนี่ยโดดเข้าไปไปแอบปะเนี่ย เอ๊ะ จ้าเอตัวเองเอาแม่งหนีไปแล้วมันรู้มันรู้มันรู้โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ไอคนนี้ปะเนี่ยไอที่มันชอบแอบเนี่ยผมว่าใช่ไอคนเนี้ย อ่ะดิเพื่อนเรามาแล้วอ่ะระวังโดนอ้อมหลังนะเว้ย เฮ้ยโอ้ระเบิดระเบิดมันไม่โดนเราไม่โดนแล้ว อ่ะเรียบร้อยไปแล้วมั้งน่ะตายไปแล้วแหละสภาพนี้ผมว่า อีกคนเดียวเอง อีกคนนึงมันอยู่ไหนวะด้านบนเหรอเสียงเพื่อนเราไม่ใช่ เฮ้ยเอานี่ไง หวัดดีนายเฮ้ยหลบหลบหลบโอ้ยจุกจุกจุก <laughs> loading อยู่ มานี่ดีเอาจะไปไหนถือมีดเอาวิ่งหนีโอ้โหหันหลังให้ศัตรูแบบนี้ก็โดนแบบกลางหลังไปเลยฮะ ไปต่ออีกเรื่อยๆแล้วกันอีกสักหนึ่งตานี่คือเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าผมก็ขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> วันนี้คือผมเล่นแรงไปแบบหลายรอบนะแพ้หลายรอบมากเลย แม่งแบบโคตรเซ็งอะทีมอะนะทีมแม่ง ทีมมัน noob เหลือเกิน <laughs> ทีมมันไม่ตามอะนะเออในใน rank มันจะหัวร้อนมากๆเลยแต่ว่าในโหมดนี้คือก็นะเล่นแบบชิวๆกันไปนะ มาแบบรีวิวปืนแล้วกันมันมันมันง่ายดีหมดเนี่ยโหมดธรรมดาเนี่ยเฮ้ยมีคนนี่หว่า อือหือ ตกใจ เอาเพื่อนเราตายตรงนั้นอือหือตายตรงกลางนะ แม่งดักแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเราไปยิงยิงหลังยิงหลังยิงหลังไม่ได้เอ้ยไม่ได้ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนเฮ้ยสองคนเลยโดดยิงเลย โอเคเหลืออีกสอง เฮ้ยผมมีแค่แค่หนึ่งคนนี่หว่าชิบหายแล้ว ไหวปะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้ <laughs> ได้เฉยเลยอะไรวะเนี่ย ลั่นหัวไปฮะ อีกคนนึงอยู่ไหนเสียงด้านบนไม่ใช่ด้านล่างอืมเฮ้ยเก็บห้าตัวเลยฮะโอ้โหเก็บทั้งตี้เลยตานี้ ช็อตสวยงามมาก โอเคเดี๋ยวทำการทิ้งระเบิดให้เพื่อนแล้วกันผมผมไม่เอาระเบิดมีคนยืนนิ่งด้วยว่ะ เออแบบเจอบ่อยนะทั้งในแรงทั้งในธรรมดาก็จะยืนนิ่งกันทำไมไม่ไม่พร้อมจะมาเล่นทำไมฮะ อยากจะถามหน่อยดินะฮะ คนที่ยืนนิ่งนะ ไม่เล่นแล้วยังมามาแบบมาออนให้แบบเป็นภาระของทีม เป็นภาระของทีมนี่ไง หงุดหงิดเหลือเกิน มาสิขอยิงหน่อยดิ มันหงุดหงิดอ่ะอืม หงุดหงิดแรงโอ้โหไปเก็บปืนมาอีกแล้ว โอ้แม่งอยู่แค่แพทเองผมมาตอนนี้คือผมขึ้นแพทแล้วนะแต่ก็ อยากจะไปแอมมาล่อไงนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ <laughs> โอ้แม่งมันเล่นยากอ่ะ ทีมแบบทีมมันไม่ค่อยดีอ่ะ อีกคนหนึ่งกับเพื่อน อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เอ่อ ฟังเสียงแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนฟะเนี่ย โอเคเพื่อนระวังระเบิดละ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ตรงนี้เลยผมไปเจอเลยนี่ไงโอ้โหผมเกือบตายนะเนี่ย แบบจ้าเอ๋ตัวเองอะช็อตนี้ มา โอเคโยนไป โยนระเบิดให้เพื่อนนะเพราะว่าเราไม่เอาแล้วกันระเบิด ไปเพื่อนไปตามเพื่อนไปดีกว่าเอออ๋ออ๋ออ๋อสับสนสับสน <laughs> เดินเลยเนี่ยเดินมั่วเลย ไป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 โอ้ยแต่ผมโดนอะไรอ่ะแต่กันนั้นมันคือระเบิดอะไรวะเมื่อกี้นี้ มีคนไหมเนี่ย ด้านล่าง เอาตายไปแล้ว ตามเพื่อนตามเพื่อนโอ้ยผมไปเก็บ เอ เค มา แต่ผมไม่ใช้นะปืน เอ เค ผมจะเก็บเอาไว้นี่แหละ เราใช้ปืนลูกซองทั้งเกมคลิปนี้ โดดไปเจอไม่ใช่ไม่มี ใครถือระเบิดอยู่ อีกสองคนว่ะทีมนั้น ตรงนี้ไม่มีแน่ไอ้ตรงนี้ไม่มีมีอยู่แล้ว นั่นไงเฮ้ยแต่ว่าเอ้ยขอขอขอสักหน่อย <laughs> ผมผมไม่ยิงดีกว่าเอาปืนลูกซองไปงัดหน้ามันตรงนี้ก็มีไง แล้วก็ในท่อด้วยในหลุมแต่ผมมุดไปเองเพื่อนเดี๋ยวเรามุดไปเอง มุดท่อนี่แล้วก็ยิงขาเลยนะฮะทำอะไรตรงนี้มาอยู่ในหลุมตรงนี้ทำไม โอ้ยเมื่อกี้ ก็ได้อยู่นะ <laughs> เมื่อกี้ไปไปไปรับของเพราะว่าของมาส่งนะเออสั่งของเอาไว้ ของมาส่ง โอ้นึกว่าจะแพ้แล้วเนี่ยชนะนี่หว่าอีกเกมหนึ่งเราตามเพื่อนดีกว่า เออมันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ป่ะเพื่อนมาเราจะคุ้มกันนายเอง เฮ้ยแต่ว่าฝั่งนั้นมันมีแค่นั้นน่ะ มีแค่สามคนเหรอฝั่งนั้นน่ะเฮ้ยมันออกไปกันเว้ย โอ้ยไม่นะเพื่อนมีคนยืนนิ่งแน่ๆเลยฝั่งขนู้นน่ะผมว่าใช่แน่ๆฮะมีคนยืน เอ เอฟ เค แน่ๆเลย แต่ก็ไม่ไม่ไว้ใจฮะขึ้นไปเช็คก่อนบนนี้มีปะไม่มีนะ เฮ้ยมันออกไปอ่ะไอ้พวกนั้นน่ะ ไม่มีเคลียร์ เสียงก็ไม่มีใครเดินเลยตรงเนี้ยอยู่ที่ฐานเกิดปะเรียบร้อยฮะจบเกม <laughs> มายืนนิ่ง โอ้ผมได้อะไรเนี่ยกวาดล้างเอากำกำจัดแบบห้าตัวโดยไม่ตายนะโอเคได้ เอ็ม วี พี ก็อยู่แล้วฮะได้มาสิบคิวตายหนึ่งนะเพราะว่ายืน เอ เอฟ เค อยู่ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันในการมาเล่นปืนลูกซองคู่กระบอกนี้ทั้งเกมนะเดี๋ยวกดไลค์ให้เพื่อนก่อนเพื่อนเราเล่นแบบเล่นโคตรดีเลยเพื่อนเรามีแอมเบอร์นี่หว่าแรงอ่ะเนี่ย โอเคฮะก็เอาเป็นว่าทางสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย